สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับสำหรับ EP นี้จะมาดูหน้าตาของเซ็นเซอร์ลมยางใน Hyundai Staria พอดีคันนี้รถลูกค้ายางระเบิดมานะครับ มีโอกาสได้ทำการถอดยางก็เดี๋ยวจะถ่ายหน้าตาของเซ็นเซอร์ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกัน ใน Hyundai Staria ยางอะไหล่จะไม่มีเซ็นเซอร์ลมยางมากับล้อแม็กนะครับ คันนี้ยางล้อหน้าซ้ายเกิดการระเบิดทำให้ลูกค้าต้องเอาล้ออะไหล่ลงมาไว้ที่ล้อหน้าซ้ายนะครับ ในเมื่อล้ออะไหล่ไม่มีเซ็นเซอร์ทำให้ระบบไม่สามารถตรวจจับหาเซ็นเซอร์ได้ทำให้ไฟเตือนลมยางเกิดการโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ในระบบ TPMS ตัวนี้ในต่างประเทศอเมริกาหรือทางแถบยุโรปรถที่ทำการจำหน่าย เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ที่จะต้องทำการติดตั้งและจำหน่ายในรถทุกๆคัน สิ่งที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ใช้รถ Hyundai Staria นะครับ หรือแม้กระทั่งรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับ ที่มีระบบ TPMS ติดมากับรถ ถ้ามีการแก้ไขเกี่ยวกับล้อแม็กยางรถยนต์ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนยางนะครับ แนะนำให้แจ้งให้กับผู้ปฏิบัติงานหรือช่างที่อยู่หน้างานนะครับ ทางช่างจะได้ทราบข้อมูลตรงนี้ ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานเองจะได้เพิ่มความระมัดระวังในการแก้ไขให้กับลูกค้านะครับ เพราะในบางครั้งในการถอดเปลี่ยนยางอาจจะมีการงัดผิดจุดทำให้เซ็นเซอร์ลมยางเกิดการหักได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเล็กๆนะครับ ที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่ได้ประสบพบด้วยตัวเองนะครับ กับรถลูกค้าที่ทำการถอดเปลี่ยนยางมาสำหรับ EP นี้ก็เป็นข้อมูลแล้วก็รูปร่างหน้าตาของเซ็นเซอร์ลมยางใน Hyundai Staria นะครับ ไว้คลิปหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวไว้พบกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ